สาวน้อยลำเพลินโชว์
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
มาตอนนี้เลยนะครับผม
ตอนนี้ก็มาฮอดโดมแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะได้มีการเช็คการอะไรนะครับเผื่อจะได้จับรางวัลนะเราตอนนี้มีรางวัลมากมายเลยนะครับไม่ใช่แค่ว่านางงามนะฮะบุคลากรในสาวน้อยนะฮะทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ทั้งสาวน้อยเพชรแพงเราก็มีรางวัลให้
อ่า มีพญาเขาสิ <laughs> พญาลิง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปได้บักเขียบมาเดี๋ยว ใช่ล่ะ มาหลักกลเอาน้ำมือแหมพี่น้องจังได้จังเป็นจังสั่นเนี่ย มึง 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 พญาลิงซกไปแล้วได้บอกเออพญาท่องเอามาให้หน่วยหนึ่งเพิ่นชกไปแล้ว
เนี่ยมักตัวนี้ นี่เนี่ยมักเนี่ยมัก
เศร้ากินกล้วยแล้วติพอ
กล้วยก็กินอยู่มันเน่าอยู่ข้างห้องหัน อะไรจะไปลงชื่อก่อน
กล้วยก็กินบักเขียบก็กินโอ้คนละเงืดไหล นาย <laughs> นางงามของเฮากำลัง แต่งตัวนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ <laughs> สาธุ เอ้าไม่ยังอ่ะ เนี่ยตื่นหอดกันมานี่
สวัสดีค่ะป้า
เออ <laughs> สวัสดีค่ะ เพิ่งมาถึงนะคะ เอาบกเขียบมาพญาลิงเอาไปแล้ว
เอาอยู่แบบ
วันนี้ปล่อยให้เด็กๆประกวดใช่ไหมครับผม
เอา แมนค่ะอันนี้คือเป็นอ่ะเขาเอิ้นอิหยังเกาะสปอนเซอร์ติ
เอาไหมไม่เอาด้วย เป็นสปอนเซอร์เป็นกองเชียร์ครับผม
ใช่ค่ะ เป็นสปอนเซอร์ให้กับเด็กๆใช่ค่ะ
คอยสนับสนุนน้องๆนะครับผม
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อปล่อยอ่า
เดี๋ยวเขาจะไปรู้ว่า
ปล่อยผีกระสือ โอเคบ่ปล่อยผีซื่อๆมันบ่คักใจเด้ต้องเป็นปล่อยฮะ
ใช่ครับ วันนี้ก็เขาเรียกว่า
เสื้อใหม่ได้นี่เสื้อใหม่ได้นี่เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าใส่เสื้อใหม่
โอ้คักเนาะมึงเนาะ เออกาก็บ่ถอด
เอาขอบคุณชุดที่สวยจากคุณแอนอรดีด้วยจ้า
กูละเงิดไหล จ้า
วันนี้ก็เขาเรียกว่า
ขอบคุณน้องแอนด้วยค่ะปัด
ทั้ง
ป้านี่
บ่เงิดดอกกูบ่ได้น้ำนั่น
ศิลปิน ทั้งศิลปินทั้งอาจารย์นักดนตรี
โอ้
คุณจ่าเพาะแม่
ทั้งทีมงานนะผมคอนวอยก็
เออ
เจ้าเท่าแล้วต้องปีหน้าเจ้าต้องมาเป็น
วางอุปกรณ์นะครับวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนครับ
แม่ของแม่ของแม่ของแม่พยาแม่
โอ้ย ให้กูตายซะสันก็สิเป็นหลายระดับปานนั้น ถวดของถวดของถวดของถวดพุ่นไหม
อ่ะปีหน้าก็ได้นั่งแท่นแล้วเนี่ยขึ้นนั่งแท่นไหม
<laughs> โอ้ย หามึงเอ้ย ได้นางสุปีค่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
อันนี้แต่งหน้าหรือยังหรือว่ายัง
แต่งแล้ว <laughs> โอ้ยพีทเป็นสู่กูศูนย์
ปาด เตงทำไมนะครับพี่นัทขอบคุณนะ
เบิงไปหาอัน โอ้ย
โอ้ยนึกว่าผี เอ้านึกว่าใครอ้อ
ว่านี่เหรอแม่
ใช่คู่กันเลย
วะ
เจ้าอ่ะอันนี้
น้อง
อันนี้ทำอะไรดีประกวดมาดิ
คนค่ะ
พี่พีทมาสู่ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมนะคะ
แต่งหน้าอันนี้แต่งหน้าทีมใครอ้อเหรอ
พี่น้องกำลังล่อทั้งวงหนึ่งวงสอง
พี่แก้มเดี๋ยวอันนี้เขาแต่งหน้าทีมใครอ้อกันแล้วนี่
ไม่อยาก
เดิมมา
ไม่ดูหนังกันเองเนาะ
เออพอต้องแต่งมันก็เป็นของมันเอง
เอาโอนไปอีก
<laughs> พอแล้วสี่สิบบาทก็พอแล้ว หามึงว่ามันเบาเล่นไอ้ว่าได้เห็นหอดสลีปเด้อเอ้ามันมีสี่สิบบาทมาสมาอันนี้อีหลี
สื่อซอยในแม่
อันบางแต่บางคนก็ได้พันหนึ่งบางคนก็ได้พันกับสี่สิบกักเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้บ่าวได้เอาของพี่แก้วหนูโอนไปเท่าไหร่
หามึง อันสี่สิบบาท
เอาโอนมาคืนหนูแม่สี่สิบบาทมันจะขาดทุน
สี่สิบบาท บอกมึงเอ้ย
กดเลข
นายอะไร
แล้วกดหมายเลขเท่าไหร่นะต้องกดเลยเท่าไหร่นะ
ฮะ
ต้องกดเท่าไหร่โอนเท่าไหร่
โอนพันกับสี่สิบ
ไอ้
ไม่คนนึงอ่ะมันได้วันละห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมที่เราไลฟ์สดที่ได้มาไลฟ์หักแล้วอ่ะ
เอาเหรอ โอ๊ยทำไมไม่อันนี้ให้มันเป็นเลขกลมๆล่ะก็ที่เหลือก็
เอาก็ เดี๋ยวงานจะงอกเข้าแม่
จ่ายให้เด็ก บ่มีผู้ใด
ค่อยก็เลยแบบบางคนมันมีบางคนที่ตกชื่อเหมือนอีสามเลยนะชื่อ
อีสาม <laughs> อี
ดีมาหาชื่อเจอแหม
อีสามอ้วนอย่าแม่นบ่ได้ของเขา
แมนอีสามไม่แต่งเป็น ไอ้จับไปไหนอ๋อมันไปนั่งอยู่พูน
เอามื้อนี้มันประกวดน้ำเขาบ่
บอล่า
เอามันก็บ่ประกวดน้ำเขาสัว โอ้ยลืมเรื่องมันเป็นกรรมการ
กรรมการนี่กรรมการ
เออเออลืมมันเป็นกรรมการ
เออลืม สวยขนาดนี้ไม่ต้องแต่งแล้วหิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เอออีหลีไปหาเฮ็ดแนวห้องท่องไป งั้นไปสิอันนี้บ่โอ้ย
เนี่ย มือแรกกันรอบ
ก็คือจังเป่าพอหอดก็มาเฉียวกิน
อ้าวใครได้ใคร ใครได้มาลัยออนไลน์แล้วก็มาเลี้ยงกาแฟแม่ๆหน่อยละค่ะ อย่างว่าพ่อนันอะไรอย่างเงี้ยเออมาลัยก็หลายมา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 
เออเออ <laughs>
อันน่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ของใครครับ
เอาอันนี้คือนั่งแบบไหนนี่อ๋อฝั่งนี้ศิลปินลำเพลินโชว์
เขาจ่ายให้กับแม็กกี้เรียบร้อยครับ ใช่น่าจะ
อ้าว แปลว่าสาวน้อยอยู่ฝั่งพุ่นเตีย
เขาเขาคู่กับ
สวัสดีครับผม
ทนายอาจารย์ไม่คิดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งนั่งเลยเด้อนั่งกับผมก็ได้อาจารย์ มีโต๊ะอาจารย์น้อง
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สาวน้อย
สวัสดีครับผมมาแล้ว
นั่งกับอาจารย์นั่งกับสาวน้อยก็ได้
เอาอาจารย์เป็นคนขับรถบ่
เอา เนี่ยนะแม
บ่ได้เป็นคอนวอย่บ่โอ้เนี่ย
ขับรถรถจะไม่เหี่ยแล้วดิ
โอ้
มองเห็นบอก
แห้งก็ข่อยอีก <laughs> อีพีทมึงอย่าไปกวนเรา
แยก แกล้งอาจารย์แกล้งอาจารย์ปีหนึ่งจะได้แกล้งเทือหนึ่งปกติอยู่แต่ข้างบน
<laughs> เออ แม่หลับบ่มึงมาปีละเทีย
เรา อ่ะว่าไปงานก็ไม่ได้ขึ้นไปแกล้งไหมแต่ญาติเวทีสูงขึ้นไม่ไหว
โอ้ยบัดนั้นว่าตาเขา
ได้ไงจกจก
บัดนั้นมึงว่าตาเพิ่นเฒ่าเจ้าของน่ะแหม่
อ่ะ ฉันย้ายความสูงฉันจกแต่ข้างล่างไหม
เอ้ยมาแล้วมาแล้วของไผน้อโอ
อุ้ยขอบคุณครับเต้ งอุ้ย
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวปาดกรรมการปาดสะอ่อน
ฉันนึกว่ามาดามไหม
ต้องสวย
ปา
สวัสดีค่ะคุณแม่
ดรางวัลใดแน่นี่
สวยเลยตี
น้ำอาบบ่ล่ะหนูว่ามันไปแต่งแต่มื้อเช้าล่ะ
นี่ว่าต้องเบิ้งแม่แก้มเป็นตัวอย่างนี่
เป็นกรรมการค่ะวันนี้
มึงเศร้า ล่าสิ
นี่
ค่ะเป็นกรรมการ
แปดออกมากับมาเลยนี่
ว้าย
บางคน รายชื่อเด้อโอนไปแล้วใช่ไหมของเธอ
ยังนะ
สี่สิบบาทน่ะ
สี่สิบบาทเขาได้ เหลือคนละสี่สิบ
<laughs> เหลือคนละสี่สิบบาท
อ๋ออีกอีกห้าร้อยค่าตัวฉันแม้ต่อคน
วะ
เธอมากี่วัน
แกงมาเลยเพราะว่ามันบ่มีมือสิเฮ็ดดอก
สองวันก็
มันค่าถือช่อดอกไว้
วันละสี่สิบสองวันเป็นเงินจากบาท แปดสิบแปด
สิแปดสิบบาทเออซ้ำนั่นล่ะล่ะได้ซ้ำนั่นได้พูดละซ้ำนั่นล่ะลูก
ว่าได้หอดค่าแป้ง
ตามนั้น บอบอถ้าโปกเจี๊ยบนี่ถ้าตัวพวกเจ้าไปให้โปกเจี๊ยบหมดแล้วดิ
โอ้ยตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ปอกันค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนนะคะ
อยู่ข้างหลังนั่นน่ะเรากำลังอันคิดกันกับอันหมาหน่อยอยู่นั่น
ไปลงทะเบียนกรรมการก็ต้องลงทะเบียนนะครับ
<laughs> โอ้ย บอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้อ
เลยเอ้ยสาธุ ใครขึ้นย้อนมือนี่แหละย้อนเรื่องนี้แหละ
เอ้ย
บ่ถึงเลขพันหนึ่ง
คือว่า คือว่ามีหน้าขายหน้ามีอันนี้ก็ขายไปตัว
เว้ยจะมียังไงขายเนี่ย
แฮกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักหน่อยมึงมากวนกูแล้วมึงกันนี้น่ะ
ขายได้อยู่ที่นั่น
สวัสดีค่ะ เยว กูจะบอกอีการ์ตูนมาจัดการมึง นั่น นี่หลักฐานกูจะบอกมันมามึง มึงไปหาต่อยหน่อยต่อยไงผู้บ่าวซ้ำหน่อยซ้ำแพ้วอีก
ให้ควรเป็นจะกินให้ ให้ควรเป็นจะกินให้เนาะ
มึงอันแม่ <laughs> มึงอะอวดก็เก่า มันสุด
ฟ้าตาของมือรอ
ไหนล่ะ เราเป็นอันนี้จานค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ฮะ <laughs> มวนมวนน้ำกันค่ะ มวนมวนน้ำกัน เอาฟอนฮึบ บ่มีตัวสิซื้อซื้อได้มันกับเพื่อนก็เลยบ่ซื้อ
อ๋อ เสื้อเสื้อเคยได้ยินข่าวที่ว่ารถของน้องกองว่าของพ่อน้องกองที่ว่าไปกันสุดพัทยาหน้าบ่
เออมันทะเบียนนี่หยัง
มันทะเบียนนั่งเจ็ดสอง เก้าหรือเก้าหกนี่ล่ะจำบ่ได้แต่ว่าเก่าว่าตี เสื้อกลับหน้ากลับหลังเสื้อบ่ขึ้นเสื้อลงเสื้อบนเสื้อล่างเบิดพันหนึ่งก่อยต่อย โอ้ยบ่อยาก
โอ้ เอียงก่อนเงินเก็บเงินมาไล่เบิดเบิดซ้ำ
เอาสิว่ายังเงินเงินหลังหลังจากเตยล่าแล้วข่อยไปรถแอร์ตัวอยู่โคราชเนาะ ได้ค่าตัวมันสองถุงแม่งหมดเลยล่ะ
บ่เสียจักบาท เพราะว่าดวงทางนี้บ่มีบ่ซื้อเลย
พวกที่บ่ซื้อ เอ้าสิว่ายังมานั่งเฮ็ดสูตรเฮ็ดหัวอยู่นี่มารับเจ้าเฮ็ดสูตรน้ำได้ปีนี่
เออ
เออเฮ็ดสูตร
เฮ็ดเบิดปีละมึงถ้าเบิ่งเป็นหยัง
ใช่ก่อน
เฮ็ดเบิดปีละมึงถ้าเบิ่งเป็นหยัง <laughs> ใส่หนี่ค่าเลข
ไว้ ย่างมาคุยเนาะไว้เตรียมเงินเสียรถนะ
เออเออ
ได้กินแท้ทุเรียนมานี่
เออ
โอ้ยประกล้าแบกหนาไปหาเขาเจ้าเรื่องแต่จากไอ้ด้วยป่ะ คุยเวลาแหม
สุดเด้อหามึงเอ้ย
บ่ได้บ่ได้
ก็เงิดไหล ไปใส่ละบุเอา เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะมาแลกพอกันค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ